สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ บรรยากาศโปรโมชั่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมดอกแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศรีบสั่งจองด่วนเลยนะครับสำหรับตู้ลำโพง ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วจัดโปรโมชั่นวันแฟร์ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเท่านั้นที่ได้ขยายโปรเพราะว่าบางท่าน สั่งจองไม่ทันนะเพิ่งเห็นคลิปก็มีครับบางท่านก็เพิ่งเปิดโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์มาหลายวันนะครับ นี่นะครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วเนี่ย สดๆวันนี้วันที่ สิบแปดนะวันนี้ สิบเก้า ยี่สิบ อีกสองวันนะครับอีกสองวัน บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับยามเย็นๆครับ เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นๆนะครับนี่ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับดูครับ ดูเนื้องานครับดูงานสีครับสวยๆครับงานสี สีโจตัน ที ดี หนึ่ง นี้เราขายมา ประมาณห้าปีครับรุ่นนี้ว่าหกปีประมาณหกปี ก่อนโควิดนะครับประมาณช่วงโควิด ที่หนึ่งประมาณช่วงโควิด ตกเดือนละเกือบพันเกือบพันใบนะ เดือนหนึ่งนะครับเยอะจริงลูกค้าสั่งเยอะเพราะวันนี้ก็แปดสิบกว่าใบแล้ววันนี้ นี่ครับก็จะให้ลูกค้ามาลองดูนะครับลองใช้ลอง ดูครับราคาประหยัดสำหรับลูกค้าที่ใช้ นี่ครับ ในการในงานนะครับ งานดนตรีงานเครื่องไฟหรือว่าอัพดอกเป็นเพิ่มดอกสเปคขึ้นไปอีกเป็นปากลายเอเล่อย่างเงี้ยใส่ปากดอท อย่างนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับเดี๋ยวเป็นปากลายเอเล่อย่างนี้ก็มีครับ ลูกค้าจะเพิ่มเติมอย่างนี้ใส่เป็นดอกนีโออย่างเงี้ย ใส่ดีเก้าเก้าก็มีนะอยู่ที่สุพรรณบุรีใส่ดีเก้าเก้าสิบข้างละสิบสองใบ ดอกก็เป็นนีโอนะครับ ดอกก็เป็นนีโอก็เล่นงานคอนเสิร์ตก็สบายครับ ลูกค้าใช้ดอกนีโอแล้วก็ใช้ อ่าดอกเป็นนีโอ แล้วก็แหลมก็เป็นดีเก้าเก้าปากเป็นใช้ปากดอท ใช้ดีเก้าเก้าเป็นนีโอเหมือนกันครับ ลูกค้าแต่บางท่านก็ใช้รุ่น บี เอ็ม สามร้อยปากลายเอเล่ อย่างนี้นะครับ นี่ก็เตรียมขึ้นรถ ไปน่าจะไปสกลนครกับ ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรานะครับพนักงานเราก็มาเตรียมเอาของขึ้นรถครับนี่สี่คูณสี่ แปดคูณแปด ก็ทยอยขึ้นรถครับนี่ลูกค้าอัปเดตตัวเป็นดอกรุ่นนี้ครับ ลูกค้าเพิ่มเติมมาเป็นหกร้อยวัตต์ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ก็มีโปรโมชั่นวันแฟร์โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่กำลังมองหาอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงวันนี้สิบแปด พฤศจิกายนเราอัปเดตทุกวันเลยนะครับให้ได้ชมกันตอนนี้ก็สองคูณสองกับสี่คูณสี่ นี่ครับสาย ที่เราใช้ข้างในครับเป็นสายลำโพงโดยตรงเลยนะครับ ดำแดง สายลำโพง นี่นะครับ สายลำโพงก็ถือว่า สำหรับ ราคาบ้านๆเรานะครับนี่ครับท่านที่ไงงบไม่เยอะนะครับ จากฟังในบ้านส่วนมากก็ซื้อไป ฟังในบ้านงานเครื่องไฟอย่างนี้ครับงานเครื่องไฟ ไปรับงาน เนี่ย เห็นลูกค้าไปรับงาน สี่พัน อย่างนี้ เบียดสี่ใบกลางสี่ใบงานเครื่องไฟ เปิดใช้ไมโครโฟนงานสู่ขวัญอย่างนี้ครับส่วนมากก็ใช้กันประมาณนี้ งานสู่ขวัญงานดนตรีงานคาราโอเกะก็ถือว่าเป็นบางท่านก็ไม่ทำเป็นอาชีพนะบางท่านก็ทำเป็นงานเสริมครับเลิกงานมาใจรักครับส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำเครื่องเสียงเพราะใจรักนะครับส่วนมาก เหมือนกับผมนะครับทำงานดนตรีก่อนผมก็มาทำมาจากวงคาราโอเกะ ทำไปเรื่อยๆครับจนถึง ไปจนถึงจุดที่ว่าจุดพีคเลยครับทำอยากทำคืออยากทำวงดนตรีอยากทำลำเรื่องอยากทำคอนเสิร์ตก็ได้ทำตามที่ใจหมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับทำเดี๋ยวก็มาทำรถแห่ครับวันนี้ แต่ยังไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือยังไม่ได้เป็นบ้าแล้วดี
ครับผม
อย่างเดียว
เดี๋ยวอย่างเดียวครับยังไม่ได้เป็นบ้า
ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ไม่ได้เป็นบ้าอย่างเดียว อันนี้ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผมบอกว่าเครื่องเสียงนี้ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะครับ ต้องใจรักก่อนระดับแรกครับต้องใจรักก่อน ที่ที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอกส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเก็บราคาถูกแต่คุณภาพครับนี่งานสีงานตู้ต้องคุณภาพด้วยนะครับ เราใช้สีโจตันนะครับ นี่ครับ เนื้องานถึงได้สวยแบบนี้เป็นสีโจตันเลยนะครับ มีสูตรครับมีสูตรนี่ครับดูงานสี ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนปกติตู้เปล่าก็เกือบ สองพัน กว่านะตาลเนาะแต่นี้ให้พร้อมดอก สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอานี้ลงไปพัทลุงนะสี่คูณสี่นะ สองชุดพัทลุงนะส่งพรุ่งนี้เช้าออกพรุ่งนี้เช้า มีพัทลุงกับ เชียงใหม่น่าจะสองเซตครับเชียงใหม่เหมือนกัน นี่นี่สี่คูณสี่ครับชุดหกหมื่นห้า หกหมื่นห้ารู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าใครสั่งเป็นรวมส่งหรือเปล่า เดี๋ยวนะชุดหกหมื่นห้านี่มีโปรรวมส่งนะหกหมื่นห้า ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดโปรดีทีเด็ดมีหลากหลายโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นวันแฟร์โปรดีทีเด็ดแล้วก็อีกหลายๆโปรนะครับ ลูกค้าสั่งจองมาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันเนี่ย ทุกคนนี้พนักงานก็ออกวันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายน นี่ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วสี่คูณสี่ เนี่ยพนักงานเราก็กำลังเตรียมขึ้นรถ นี่ครับเจ็ดสี่คูณสี่ เนี่ยขึ้นสดๆทุกวันนะครับนี่ก็สี่คูณสี่ สองคูณสอง แล้วก็แปดคูณแปดก็เป็นรถรถทางร้านเนาะดันเนาะ รถร้านไปส่งนะครับแปดคูณแปด อ่ะพบรรยากาศสดๆอีกหนึ่งวันนะวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ลองเสียงเราลองอยู่ข้างในนะครับในสตูดิโอนะครับลองเสียง แต่ท่านสอบถามว่าลองข้างในแล้วมันมันดังแล้วไปข้างนอกมันดังไหมผมบอกเลยว่าลองอยู่ข้างนอกดังแรงกว่าอยู่ข้างในนะครับ ลองอยู่ข้างข้างนอกนี่เสียงจะแรงกว่าอยู่ข้างในแล้วก็ชัดชัดกว่าอยู่ข้างใน ข้างในมันใส่แผ่นซับเสียงเยอะนะครับ ข้างในถ้าเบียดไม่ดังจริงไม่ดังเลยนะครับ ข้างในนี่ซับเสียงเยอะมากครับ ฉะนั้นลองอยู่ข้างในข้างนอกนี้อยู่ข้างนอกจะดังกว่า แล้วก็ดังแรงนะครับข้างนอกดังแรง ไม่ได้ซับเสียงเยอะนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอ้าทำไมลองอยู่ในสตูมันดังประมาณนี้แล้วไปลองอยู่ข้างนอกทำไมมันดังแรงกว่าแต่เสียงมันชัดกว่าก็ต้องลองดูครับนะครับ ข้างนอกนี่แรงกว่าเยอะนะครับข้างนอกเสียงชัด พอมันได้ไม่มีอะไรกวนมันอยู่ในห้อง ในห้องก็จะมีแผ่นซับเสียงมีอะไรกวนบ้างครับก็จะทำให้เสียงมัน อาจอาจได้ไม่เต็มที่นะครับ อยู่ข้างนอกนี้มั่นใจเลยว่าเสียงดังแรงครับดังแรงดังชัดทุกรายละเอียดนะครับ ข้างในก็ดังชัดนะครับแต่อยู่ที่มิติของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ครับ อ่ะ สิบแปดพฤศจิกายนที่อุบลราชธานีที่หนึ่ง สิบสองนิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดอัปเดตทุกวันอัปเดตสดๆทุกวันทุกนาทีสดๆโปรดีทีเด็ดที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าท่านไหนที่ชอบเซ็ตนี่ของบาวเทคแบบนี้เป็นนิ้วงานท็อปอย่างนี้ครับนี่ มีโปรโมชั่นนะยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อป นี่นะครับ นี่บาวเทค บาวเทคนี่ครับนี่เสียงกลางบาวเทคสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่ง นี่ก็มีโปรโมชั่นนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ